จากเมืองเกษตรและท่องเที่ยวชายฝั่งทะเลตะวันออก ระยองได้เปลี่ยนแปลงสู่การเป็นเมืองอุตสาหกรรม แต่ยังมีบางท้องที่ที่ยังคงรักษาความเป็นดินแดนสีเขียวไว้ได้อย่างเหนียวแน่น วันนี้รุ้งแปดสีจะพาไปดูของดีที่ตำบลหนองตะพาน อำเภอบ้านค่าย
ตำบลหนองตะพานเนี่ยเป็นตำบลที่ทำเกษตรมากที่สุด เพราะปัจจุบันเนี่ย ในพื้นที่ของจังหวัดระยองเนี่ยมันก็มีในเรื่องของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมรุมเข้ามาเรื่อยๆ กลายเข้ามาทุกทีแต่ตำบลหนองตะพานเนี่ย เรายังคงอนุรักษ์ความเป็นหนองตะพาน ความเป็นความดั้งเดิมไว้นะครับก็ให้เป็นพื้นที่สีเขียวอยู่ ยังไม่ให้ มีพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรม แล้วเราก็มีนโยบายอยู่ ในท้องถิ่นเราถ้าใครมาขออนุญาตเกี่ยวกับ โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ยังไม่ให้เพราะว่า ตำบลหนองตะพานเนี่ยมันยังมีในเรื่องของการเกษตรอีกมากเช่นนาข้าวเนี่ยเรามีพื้นที่ที่ทำนาข้าวถึง 2,000 ไร่ ที่เรายังทำกันอยู่ แล้วก็มีในเรื่องของการทำสวนผลไม้ มีมังคุด มีหมาก ตอนนี้ราคาก็ยังดีหมากอ่อนเนี่ยหลุมถึง4 บาท แล้วก็ยังมีพื้นที่ อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะโคตรนิดนึงก็มียางพาราในเรื่องของมังคุด หนองตะพานเนี่ย ยืนยันว่าเป็นมังคุดที่มีคุณภาพเป็นมังคุดที่ส่งนอกได้ เรามี เป็นกลองบรรจุภัณฑ์เป็นของตำบลหนองตะพาน ในเรื่องของคุณภาพเราก็ยังยืนยันได้เพราะว่า งานเทศกาลผลไม้ของจังหวัดระยองเนี่ยเราส่งเข้าประกวดเนี่ย ได้ที่หนึ่งทุกปี มีหายอนไปเมื่อปี 47เนี่ยเคยเอาไปประกวดที่อำเภอวังจันทร์ ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามมาหมดเลยเป็นมังคุดของหนองตะพานเนี่ยแหละ และเมื่อปีล่าสุด ที่ผ่านมาก็มีสวนลุงพาสุขสว่างที่เขาไปประกวดที่ งานผลไม้ของจังหวัดระยองที่ตลาดตะพงก็ได้ชนะเลิศมาเช่นกันการทำนาของชาวตำบลหนองตะพานมีพื้นที่เป็นที่ของตัวเองแล้วก็ยังทำนากันอยู่ตอนนี้ประมาณเนี่ยที่ประมาณ 2,000 ไร่ พูดถึงการทำนาเนี่ยถ้าคนฟังแล้วมันก็ดูธรรมดาธรรมดา แต่ตำบลหนองพานไม่ธรรมดาเพราะว่า เรามีเป็นตำบลที่ เชิงท่องเที่ยวเชิงเกษตรเราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่กว่าที่อื่นนะครับก็มีคนในพื้นที่หรือว่ามีภูมิปัญญาท้องถิ่นน่ะที่สามารถทำศิลปะบรรณาข่าวได้ ถ้ามาทำศิลปะบรรณาข่าวเนี่ย ในส่วนหนึ่งเป็นการ เหมือนกับว่าเป็นฝันกำลังใจ กับคนที่ทำนาเราให้ความสำคัญกับเขาด้วยให้เกียรติเขาด้วย และทุกวันเนี่ยพอเราพูดถึงศิลปะบรรณาข่าวเนี่ยคือถ้า คนกลุ่มชาวนาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าจะทำอะไรให้บอก เขาจะมาช่วยและเขามาช่วยว่านด้วยมาช่วยทำด้วยเราอะได้นำ ส่วนที่เป็นศิลปะ มาเกี่ยวข้องกับชาวนาชาวนาเขามองว่าเราอะ ให้เกียรติเขาเป็นฝันกำลังใจให้กับเขา สร้างจุดเด่นสร้างเอกลักษณ์ให้กับชาวนา4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมาเน้นในเรื่องของ ตำบลหนองผานเรื่องของงานมังคุดหวานหนองตะพานเราให้เขารู้ว่าในตำบลหนองผานเนี่ยมันยังมี อะไรอีกหลายๆอย่างเราก็ใช้ เป็นข้อความเป็นสื่อในพื้นนาถ้าทำอะไรที่สวยๆเขาจะมาเซลฟี่กันมากันตลอดเนี่ยตอนเช้าๆถ้ามาตอนเช้าๆจะเจอกับคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยคนปั่นจักรยานเนี่ยเขาจะมาแวะเขาต้องมาเซลฟี่ก่อนน่ะถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้ครั้งนี้เราทำ เรายัง รำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ซึ่งท่านได้สวรรคตไปเราก็ยังมีความอาลัยอาวรณ์ท่านอยู่เราก็เลยใช้คำว่ารอเก้าและก็หนองตะพานตามรอยพ่อ พระมหากรุณาธิคุณของท่านที่มีคุณประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดในเรื่องของ การเกษตรเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่อง นาข้าวเนี่ยให้ความสำคัญเราก็เลยรำลึกถึงท่านก็เลยว่าหนองตะพานเนี่ยตามรอยพ่อ